If you're ready, on your mark!
อุบล Solar Night Run โค้งชีมูล วิ่งเมืองเรืองแสง ครั้งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่กับเส้นทางวิ่งธรรมชาติ ภายในเขื่อนสิรินธรระยะ ห้า กิโลเมตร และ สิบสอง กิโลเมตร ชม แสง สีเสียง งานศิลปะแห่งการสร้างสรรค์บนถนนเรืองแสง ชิม ช็อป กับร้านจำหน่ายสินค้าชุมชนและอาหารพื้นเมือง กิจกรรมลานความบันเทิง ตลอดงานเตรียมตัวให้พร้อมแล้วพบกัน สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ มากิน มาเที่ยว และวิ่งในยามราตรีไปด้วยกัน ที่เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่าย ในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบลราชธานีที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันจันทร์ที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี จะได้มาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ <coughs> พยากรณ์อากาศอุบลราชธานีอากาศหนาวกับมีลมแรง อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวานนี้ สิบสาม องศาเซลเซียส อำเภอศรีเมืองใหม่ กุดข้าวปุ้น นาจะหลวย เทศเดชอุดม สว่างวีระวงศ์ ตระการพืชผล และอำเภอเมืองอุบลราชธานีครับ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่ง จากประเทศจีน แผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างมีอากาศหนาวเย็นลงกับมีลมแรง อุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ความเร็วลม ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้พี่น้องชาวอุบลราชธานีดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่หนาวเย็น รวมถึงระวังอันตรายจากอัคคีภัย ที่อาจเกิดขึ้นเนื่องจากลมแรงและอากาศแห้งไว้ด้วยนะครับ สำหรับสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อุบลราชธานี ยี่สิบเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในระดับไม่เกินมาตรฐานที่กำหนดคือ ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ดี สามารถทำกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยวได้ตามปกติ ในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีพบจุดความร้อนสะสม สิบเอ็ด จุด ในพื้นที่อำเภอโขงเจียม เก้า จุด เป็นพื้นที่ป่าอนุรักษ์ อำเภอนาจะหลวย หนึ่ง จุด เขตสปก.และอำเภอวารินชำราบ หนึ่ง จุด เป็นพื้นที่เกษตร จุดความร้อนสะสม หนึ่งถึงยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวม หกสิบเอ็ด จุด ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ยี่สิบสาม จุด เขตสปก.เจ็ด จุด ป่าสงวน เก้า จุด ริมทางหลวง หนึ่ง จุด พื้นที่เกษตร สิบแปด จุด และพื้นที่ชุมชน สาม จุด กระผมได้มอบทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ออกตรวจชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงป้องกันไฟ ทำแนวกันไฟ ทั้งนี้ขอให้พี่น้องประชาชนร่วมกันป้องกันและลดการเกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ต้นทาง โดยงดการเผา ลดการก่อเกิดฝุ่น มลพิษ ทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรม ก่อสร้างในครัวเรือน และบำรุงรักษารถอย่างสม่ำเสมอ สถิติการเกิดอุบัติเหตุทางถนนณวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดอุบลราชธานีมีผู้บาดเจ็บ สามสิบหก ราย มีผู้เสียชีวิต หนึ่ง ราย ยอดบาดเจ็บสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสี่ ราย เสียชีวิตสะสม ยี่สิบ ราย ขอให้พี่น้องประชาชนระมัดระวังการใช้ถนน ดื่มไม่ขับ ง่วงไม่ขับ หมั่นดูแลสภาพรถให้ดีก่อนขับขี่ ใช้ความเร็วในการขับขี่ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือตามที่ป้ายจราจรกำหนด ตรวจสอบพรบประกันภัยรถอย่างต่อเนื่อง หากเกิดอุบัติเหตุใดๆจะได้รับค่าชดเชย เพื่อตัวท่านเองครอบครัว และผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระราชธรรมสุธี รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีธรรมยุต พระวชิรกิจโกศล รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี เจ้าอาวาสวัดมหาวนาราม และพระครูศรีพิพัฒนคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองอุบลราชธานี พร้อมคณะสงฆ์จังหวัดอุบลราชธานี ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาส นายสมเพชรสร้อยสาคูรองผู้ว่าราชการจังหวัด นางพัฒนันยังตรงประธานแม่บ้านมหาดไทย และนายกเหล่ากาชาดจังหวัด ข้าราชการนักเรียนนักศึกษา ส่วนราชการ อุบาสกอุบาสิกา ร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เจริญจิตตภาวนา ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ และถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดา ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร มีพลานามัยที่แข็งแรงโดยเร็ววัน ตลอดจนเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม กระผมได้มอบหมายให้นายสมเกียรติ เต่งมงคล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย ณ หอประชุม อำเภอม่วง สามสิบ เพื่อการสร้างการรับรู้แก่ประชาชน ค้นหาความเจ็บป่วยของผู้สูงอายุ ให้สามารถเข้ารับบริการตรวจรักษาได้อย่างรวดเร็ว รองรับระบบการส่งต่อผู้สูงอายุที่คัดกรองพบความเสี่ยงต่อการเกิดโรค และมอบบริการวัสดุอุปกรณ์ เพื่อการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ และจะมีคนไทยอายุ หกสิบ ปีเพิ่มขึ้นปีละ หนึ่ง ล้านคน ส่งผลให้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ประเทศไทยจะมีประชากรผู้สูงอายุถึงร้อยละ ยี่สิบแปด ของประชากร รัฐบาลจึงได้ปรับแผนงานรองรับ เพื่อให้เกิดการดำเนินการอย่างครอบคลุมในทุกมิติ โดยกระทรวงสาธารณสุขได้ประกาศให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีแห่งสุขภาพสูงวัยไทย มีนโยบายให้ผู้สูงอายุได้รับการดูแลอย่างเป็นระบบ และทั่วถึงทั้งร่างกายและจิตใจ ประกอบด้วย หนึ่ง การคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุ โดยอสมและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ให้ครอบคลุมผู้สูงอายุกว่า สิบ ล้านคน สอง ให้โรงพยาบาลทุกระดับของกระทรวง มีคลินิกผู้สูงอายุ เพื่อให้เข้าถึงบริการสุขภาพได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง และ สาม สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ที่จำเป็นต่อการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ ได้แก่แว่นตา ผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ฟันเทียม และรากฟันเทียมสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาในการใส่ฟันเทียม เพื่อส่งเสริมสุขภาพ เพิ่มความสุขให้ผู้สูงอายุมีชีวิตยืนยาวอย่างมีคุณภาพ ช่วยสนับสนุนให้ครอบครัวมีพลังในการดำเนินชีวิต เกิดความเข้มแข็งทางสุขภาพ ซึ่งถือเป็นต้นทุนในการสร้างรายได้สร้างเศรษฐกิจของประเทศ นำสู่เป้าหมาย ประชาชนแข็งแรง เศรษฐกิจไทยเข้มแข็ง ประเทศไทยแข็งแรงต่อไป วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมเช่นเดียวกันครับ นายนครสิริปริญญานันท์ ปลัดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานคณะกรรมการตรวจประเมินเพื่อการพิจารณาคัดเลือกกำนันผู้ใหญ่บ้าน แพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ผู้มีผลงานดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด พร้อมคณะกรรมการตรวจประเมิน ณ ศาลาประชาคมบ้านประเสริฐแสนสุข ตำบล บุเปือย อำเภอน้ำยืน เพื่อประเมิน นายยุพร ขออภัยครับ นางยุพินสมพร ผู้ใหญ่บ้านประเสริฐแสนสุข หมู่ที่ห้า ตำบลบุเปือย อำเภอน้ำยืน และศาลาประชาคมบ้านโนนค้อ ตำบลโนนค้อ อำเภอบุญทริก เพื่อประเมินนายวิชัยจันทศรี กำนันตำบลโนนค้อ อำเภอบุญทริก โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบล สมาชิกอบต เจ้าหน้าที่อบต พี่น้องประชาชนในพื้นที่ เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้ารับการประเมิน รวมทั้งเยี่ยมชม การปฏิบัติงาน และสอบถามข้อมูลในพื้นที่เพื่อใช้ประกอบการประเมินตามหลักเกณฑ์ ซึ่งผู้ผ่านการประเมินจะได้รับรางวัลจากกระทรวงมหาดไทยต่อไปครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา ที่ห้องทับทิมสยาม สี่ ห้า โรงแรมสุนีแกรนด์แอนด์คอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่า ทรงลักษณ์วรภัยเข้าร่วมการสัมมนาในหัวข้อ การเติบโตอย่างยั่งยืนของร้านโชห่วยในสไตล์โดนใจ โดยมีคุณฐาปณีเตชะเจริญวิกุล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์จำกัดมหาชน คุณรัตนากรทีฆทีฆธนานนท์ รองประธานกรรมการอาวุโสหอการค้าจังหวัด ผู้แทนสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด ผู้แทนสำนักงานพาณิชย์จังหวัด เข้าร่วมการสัมมนาโดยมีผู้แทนภาคประชาสังคม ภาคธุรกิจ และประชาชน ผู้ร่วมผู้สนใจร่วม เป็นจำนวนมากครับ โครงการดังกล่าวก็จัดโดยบริษัทเบอร์รี่ยุคเกอร์ จำกัดมหาชน หรือ บี เจ ซี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนนโยบายภาครัฐ มุ่งพัฒนาร้านค้าโชห่วยในชุมชนให้มีความเติบโตก้าวหน้า ทันสมัย หรือเป็น เอส เอ็ม เอ อาร์ ที โชห่วย หรือ Smart โชห่วย นั่นคือ S Sustainable การทำธุรกิจที่ยั่งยืน M Manageable เก่งการจัดการ A Adaptable เป็นการปรับตัวอย่างว่องไว R Relationship มีความสัมพันธ์ที่ดีเยี่ยมในชุมชน และ T Technology ใช้เทคโนโลยีในการเพิ่มศักยภาพร้านค้า ซึ่งปัจจุบันตลาดธุรกิจค้าปลีกมีการแข่งขันสูง ร้านโชห่วยก็ยังถือได้ว่าเป็นร้านค้าที่อยู่กับชุมชนของประเทศไทยมาอย่างยาวนาน ซึ่งได้เริ่มการปรับตัวและการพัฒนาตนเองเรื่อยมาในการนี้ บริษัท บี เจ ซี ก็ได้นำพยายามมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือร้านโชห่วยในชุมชน ด้วยโมเดลฝ่าวิกฤตโชห่วยไทยในแบบฉบับร้านโดนใจ เพื่อความอยู่รอดของธุรกิจโชห่วยอย่างยั่งยืน จึงนำมาสู่การจัดสัมมนาดังกล่าวครับ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าทรงลักษณ์วรภัย เป็นประธานเปิดกิจกรรมเนื่องในวาระครบรอบ ห้าสิบสี่ ปีโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน รวมพลังจิตอาสาขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยใจพอเพียง ณ ศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้อ และโคกหนองนาชาววังคลังยาและอาหาร บ้านบางอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน โดยได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วชิโรภาส ผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่บางอ้อ ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทย โดยมีผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ผู้อำนวยการกลุ่มงาน พัฒนาการอำเภอ ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนเข้าร่วมกิจกรรม โดยกรมการพัฒนาชุมชนได้ดำเนินงานโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยส่งเสริมให้ประชาชนที่มีจิตใจเสียสละเข้ามาเป็นอาสาพัฒนาชุมชน หรือว่าอช และผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน หรือผู้นำอช ทำหน้าที่เป็นแกนนำในการประสานการทำงานระหว่างผู้นำ องค์กรชุมชน ภาคีการพัฒนา เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการพัฒนาชุมชนในด้านต่างๆ ซึ่งได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคมของทุกปีเป็นวันครบรอบในการดำเนินงานโครงการพัฒนาผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน และในวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันครบรอบปีที่ ห้าสิบสี่ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานีเป็นผู้นำ มีผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหรือผู้นำอช จำนวน สี่ร้อยสามสิบ คน เป็นผู้มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนกิจกรรมภายใต้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมที่ก่อให้เกิดความสมานฉันท์ ความรัก ความสามัคคีในหมู่บ้านตำบล โดยกิจกรรมในงานประกอบด้วยการแสดงพลังอาสาพัฒนาชุมชน กล่าวคำปฏิญาณ อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ปาฐกถาเรื่องการดำเนินชีวิตตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงและสัมโมทนียกถาโดยพระพิพัฒน์วชิโรภาส กิจกรรมสาธารณประโยชน์ตามแนวทางกิจกรรมเกื้อกูล การเอามื้อสามัคคีในพื้นในแปลงพื้นที่ต้นแบบ ชาววังคลังยาและอาหารบ้านวังอ้อ ตำบลหัวดอน อำเภอเขื่องใน ซึ่งเป็นพื้นที่ต้นแบบการดำเนินโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี อพสท ของกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม กระผมได้มอบหมายให้ท่านรองผู้ว่าสมเจตเต็งมงคล เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการประจำจังหวัดอุบลราชธานี ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยที่ประชุมได้พิจารณาคำร้อง การกู้ยืมเงินไปประกอบอาชีพคนพิการจากคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ จากกองทุนส่งเสริม และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการจำนวน สามสิบห้า ราย เพื่อเป็นทุนเริ่มต้นหรือเป็นการขยายกิจการในการประกอบอาชีพ สำหรับกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ เพื่อเป็นทุนสำหรับการใช้จ่ายเกี่ยวกับการคุ้มครองและพัฒนาสมรรถภาพคนพิการ การศึกษาและการประกอบอาชีพของคนพิการ รวมทั้งการส่งเสริมและการสนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ โดยพัฒนาศักยภาพ ด้านอาชีพและการศึกษาของคนพิการและผู้ช่วยเหลือคนพิการ สนับสนุนการดำเนินงานขององค์กรและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับคนพิการ ประกอบด้วยการให้กู้ยืมเงินสำหรับคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ เป็นทุนประกอบอาชีพ หรือขยายกิจการรายบุคคลไม่เกินรายละ หกหมื่น บาท รายกลุ่มกลุ่มละไม่เกิน หนึ่งล้านบาท ผ่อนชำระไม่เกิน ห้า ปี โดยไม่คิดดอกเบี้ย การสนับสนุนโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และส่งเสริมการจ้างงานของคนพิการครับ ครับ วันนี้เวลาหมดแล้วนะครับ พบกันใหม่ในรายการผู้ว่าชลธีพบประชาชนในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
If you're ready, on your mark.
อุบล โซล่าไนท์รัน โค้งชีมูล วิ่งเมืองเรืองแสง ครั้งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่กับเส้นทางวิ่งธรรมชาติ ภายในเขื่อนสิรินธร ระยะ ห้า กิโลเมตร และ สิบสอง กิโลเมตร ชม แสง สีเสียง งานศิลปะแห่งการสร้างสรรค์บนถนนเรืองแสง ชิม ช็อป กับร้านจำหน่ายสินค้าชุมชนและอาหารพื้นเมือง กิจกรรมลานความบันเทิง ตลอดงาน เตรียมตัวให้พร้อม แล้วพบกัน สี่ กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้ มากิน มาเที่ยว และวิ่งในยามราตรีไปด้วยกัน ที่เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี